อัปเดตสินค้าน่านำเข้าจากจีนมาขาย เจ็ด อันดับมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย
ช็อปสินค้าจีนได้ง่ายๆที่ VCB MALL บนหน้าเว็บไซต์ VCANBUY สินค้าจีนคัดสรร ต้นทุนถูกราคาโรงงาน อันดับที่ หนึ่ง ของเราได้แก่เครื่องประดับ เช่นสร้อยคอ แหวน ต่างหู แว่นตา นาฬิกา อันดับที่ สอง สินค้าตกแต่งบ้าน คอนโด โคมไฟติดผนัง ของใช้ในบ้าน ของใช้ในครัว ได้ราคาคุณภาพสินค้าดี อันดับที่ สาม สินค้ายอดฮิตอย่างสินค้าไอที แกดเจิต อุปกรณ์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้า ลำโพง พัดลม อุปกรณ์กล้องถ่ายรูป อุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆ อันดับที่ สี่ อุปกรณ์ออกกำลังกาย สายกีฬา อุปกรณ์ตกปลา จักรยาน อุปกรณ์นวด ปีนเขา แคมปิ้ง นำเข้าได้ทั้งอุปกรณ์ออกกำลังกาย ตั้งแต่ชิ้นเล็กไปจนถึงอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆ อันดับที่ ห้า ชุดชั้นใน บรา กางเกงใน ถุงเท้า ทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย อันดับ หก เสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า กางเกง กระโปรง กางเกงยีน ก็มีหลากหลายสไตล์ หลากหลายแบบให้เลือก อันดับ เจ็ด เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชายก็จัดเต็มไม่แพ้กัน cutting ดี เนื้อผ้าสวย แฟชั่นสุดๆ
สินค้าทั้ง เจ็ด อันดับนี้สามารถนำเข้าผ่าน VCANBUY ตัวช่วยในการนำเข้าสินค้าจากจีน ทั้งง่ายสะดวกไม่ต้องผ่านคนกลาง ได้สินค้าราคาถูก จะนำเข้าสินค้าแบบวางลิงก์หรือแบบฝากส่งก็โอนจ่ายสะดวกไม่ต้องมีบัญชีจีน นำเข้าสินค้าจีนนำเข้าที่ VCANBUY